ครับทีมงาน Truck Solution นะครับวันนี้เรามา ติดตัวกล้องบันทึกนะครับเป็นกล้องด้านหลังนะครับพร้อมจอ 7 นิ้วนะครับ เป็นกล้องถอยไปในตัวได้ด้วยนะครับในรถคันนี้เลยคันนี้จะเป็นรถยกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เราจะเห็นได้ว่าผมติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีกล้องด้านหลังตรง ด้านท้ายข้างบนนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นกล้องแบบไวเลสนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวจอ นี่ตัวจอนะครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับแล้วก็ record ไปในตัวได้ด้วยนะครับ สังเกตตัวไฟจากจอเราเขาก็พลิบแบบนี้นะครับด้านบนจะเป็นสัญญาณ ไวเลสนะครับของตัวกล้องด้านหลังนะครับที่รับสัญญาณกันได้ เป็นเสาไวเลสแบบนี้ ถ้าเรามองจากตัวในเก๋ง กล้องด้านหลังจะอยู่มุมด้านหลังนู้นนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็น กล้องบันทึกไปในตัวได้กล้องสังเกตการได้นะครับเวลาเราถอยหลังนะครับแล้วก็ ตอนกลางคืนนะครับถ้าอยู่ในที่มืดก็จะเป็นอินฟราเรดนะครับ จะเป็นภาพขาวดำ นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับตัวกล้องนะครับสังเกตการหรือว่ากล้องบันทึก นะครับ ดูสถานการณ์ในมุมอับสายตาของเรา โอเคฝากด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ